ค่ะ เรื่องของแร่เหมือนกัน แต่ว่าอยากจะพาไปดูพิกัดที่จะมีการพัฒนาแร่โปแตชกันบ้างนะคะ พิกัดนี้ค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของเครือข่าย กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานี อีกพื้นที่เป้าหมายโครงการเหมืองแร่โปแตชในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ก็ปักหมุดมาอย่างต่อเนื่องถึงความเคลื่อนไหวการปกป้องทรัพยากรของชุมชน นานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ชาวบ้านเขาช่วยกันเกี่ยวข้าวนวดข้าว อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่นะคะ เป็นแปลงนารวมค่ะ เกี่ยวข้าวไว้นวดข้าวไว้ตั้งใจเก็บเป็นทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มต่อไปค่ะ
เฮาสู้กับโครงการเหมืองแร่นี่ เฮามาคิดเบิ่งแล้ว เฮาสู้ด้วยที่ว่าเฮาบ่มีอีหยังจักอย่างนี่ แต่ก่อนหน้านี้ ก็สู้แบบที่ว่า เสียเงินไผเงินมันล่ะครับก็เลยพากันมาคิดได้ไหมนะครับว่าการที่เฮาสู้กับทุนใหญ่ขนาดนี้เฮาต้องมีเงินมีเงินสำรองเป็นกองทุนไว้ก็เลยคิดค้นว่าเฮาเฮ็ดนานี่แหละครับเฮาเอาเขาเป็นตัวตั้งว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เฮาก็มีเขาเท่านั้นล่ะที่สิมาซอยให้เฮามีกองทุนขึ้นมาได้
ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เป็นข้าวเปลือกส่วนหนึ่งของผลผลิตจากแปลงนารวม 14 ไร่ที่บ้านเชียงกลม ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคมที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ นักข่าวพลเมืองทีมกระติบบายพาเราไปดูถึงยุ้งฉางข้าวนะคะ ซึ่งปีนี้ข้าวเปลือกรวมแล้ว 85 กระสอบค่ะ จะนำข้าวไปรวมในงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ ต้านภัยเหมืองแร่โปแตชจัดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ เป็นการเติมขวัญเติมกำลังใจตามประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสาน จากนั้นก็จะนำข้าวไปขายค่ะ เป็นกองทุนในการทำกิจกรรมของกลุ่ม ในการปกป้องทรัพยากรและปกป้องสิทธิชุมชนต่อไป ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องกันมา 20 ปีแล้วค่ะ